ร้อนมากค่ะ ต้องการความสดชื่นด่วนตอนนี้มาตามหาความสดชื่นค่ะ แต่สดชื่นยังไงแบบไม่อ้วนนะคะ มาค่ะ วันนี้นะคะก็จะพามาทำเมนูที่มันสดชื่น แล้วมันก็ไม่อ้วน แล้วมันก็ได้วิตามินซีสูงถึง 200% เราก็เตรียมหัวเชื้อ
ก่อนอื่นนะคะเลยค่ะ
Slendra Drink นะคะฝนใส่ไป 2 ซองนะคะ กับน้ำ 300 ml นะคะ ก็คือจะเป็นหัวเชื้อที่แบบเข้มข้นเลยนะคะ วันนี้จะมีเมนูที่ชื่อว่า
อโลฮา สแลนด้าดริงค์ค่ะ
มีสับปะรดนะคะ สับปะรดค่ะ แล้วก็มีส้มนะคะ เนื้อส้มนะคะจะใส่สับปะรดลงไปก่อนนะคะ ให้ความสดชื่นอโลฮาด้วยนะคะ
ช่วยย่อย
ทุกคน นี่สับปะรดนะคะ จากนั้นก็ตามด้วยเนื้อส้มนะคะ ให้ความแบบสดชื่นหวานๆอมเปรี้ยวนะคะ เสร็จแล้วนะคะ เราจะเติมน้ำส้มที่เราคั้นแล้วนะคะ ลงไปเล็กน้อยนะคะ โอเค จากนั้นตามด้วย Slendra Drink ค่ะ แล้วก็ตบท้ายด้วยโซดานะคะ สวยงามนะคะ ด้วยใบสะระแหน่ที่สวยงามแบบนี้นะคะ สำหรับใครที่ทำเมนูนี้แล้วนะคะ ก็มาชนแก้วกันค่ะ Cheers หมดกังวลเบาหวานเพราะอยากหวานก็ทานได้ค่ะ Slendra Drink ไม่มีน้ำตาล แล้วก็ให้พลังงานแค่ 15 แคลอรี่นะคะ วิตามินซีสูงถึง 200% วิตามิน B 100% บอกเลยทานแล้วนะคะ ทั้งอิ่มทั้ง burn สดชื่นตลอดวันค่ะ ดื่มทุกวันละชื่นใจดื่มทุกวันละ
ชื่นใจดื่มทุกวันและสดใส water วิตามิน Slender Drink alright หวานแต่ไม่มีน้ำตาลดื่มได้ทุกที่ที่ต้องการ ไม่อ้วนแถมยังช่วย burn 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 เย้เย้เย้